อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เจมี่ กาลาเกอร์เผย ลิเวอร์พูลกำลังมีปัญหาเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตู เจมี่ กาลาเกอร์ได้ออกมาให้ความเห็นว่า ตัวเขารู้สึกกังวลว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังมีปัญหาในเรื่องการสร้างสรรค์โอกาสทำประตู โดยเฉพาะในเวลาที่เล่นเกมเยือน พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา หงส์แดงลิเวอร์พูลบุกไปแพ้เซาท์แฮมป์ตัน1-0 จากการยิงประตูของเด็กเก่าอย่างแดนนี่อิงตั้งแต่นาทีที่ 2 ของเกม นับตั้งแต่ที่ลิเวอร์พูลบุกชนะคริสตัลพาเลซมา7-0 นั้น 3 นัดหลังสุดของพวกเขาไม่ชนะเลยแม้แต่นัดเดียว โดยเป็นการเสมอ 2 นัดและแพ้ 1 นัด และยิงไปได้เพียงแค่ 1 ประตูเท่านั้น จากโอกาสในการยิงตรงกรอบเพียงแค่ 7 ครั้ง โดยเจมี่ กาลาเกอร์ อดีตตำนานปราการหลังของลิเวอร์พูลได้พูดถึงทีมรักของเขาว่า ผมไม่นึกว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ ผมคาดหวังว่าเราจะได้เห็นปฏิกิริยาของลิเวอร์พูลหลังจาก 2 นัดที่ฟอร์มแย่มากๆ แล้วพวกเราก็ดันมาเห็นแบบนั้นอีกหนึ่งนัด ฟอร์มการเล่นนัดเยือนในฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลนั้นเข้าขั้นแย่มากๆ แล้วเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสนั้น พวกเขาดูไม่เหมือนว่าจะสามารถทำประตูได้เลย แม้แต่คืนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม เฟรเซอร์ ฟอสเตอร์ได้เซฟสวยๆบ้างหรือเปล่าในเกมนี้ มีจังหวะเซฟสำคัญสำคัญบ้างไหม มีใครได้พลาดโอกาสจะแจ้งที่ควรจะเป็นประตูบ้างไหมล่ะ นั่นมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากสำหรับลิเวอร์พูลในตอนนี้ ในแง่ของการสร้างสรรค์โอกาสในเกมนอกบ้าน มันไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าพอดีเลย เจมี่ กาลาเกอร์ ตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ โดยในตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นกำลังนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอยู่ก็จริง แต่พวกเขาเองก็มีแต้มเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและยังแข่งมากกว่าผีแดงอยู่1นัด ซึ่งในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ทั้งสองทีมจะต้องเล่นเกมแดงเดือดกันที่สนามแอนฟิลด์ จอร์แดน เฮนเดอร์สันออกโรงเร้าแข้งหงส์คืนฟอร์มเก่งให้ไวก่อนซัดกับผีแดงสุดสัปดาห์หน้า จอร์แดน เฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลออกมาเร้าเพื่อนร่วมทีมว่าต้องกลับมาฟอร์มดีกันให้ได้โดยเร็ว ก่อนที่จะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงสุดสัปดาห์นี้ เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา หงส์แดงบุกไปพ่ายแพ้ต่อเซาท์แฮมป์ตัน1-0 จากการทำประตูของแดนนี่อิงตั้งแต่นาทีที่ 2 ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นไม่ชนะเลยใน 3 เกมหลังสุด แถมยังยิงได้เพียงแค่ประตูเดียวอีกด้วย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะยังคงนำเป็นจ่าฝูง แต่สถานการณ์ในตอนนี้นั้น พวกเขามีคะแนนเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่แข่งมากกว่า 1 นัด โดยหลังเกม จอร์แดน แฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลได้ออกมากล่าวว่า พวกเราออกสตาร์ทเกมนี้กันได้ช้า ซึ่งมันไม่เป็นตัวของเราเลย ช่วงนี้เราอาจจะพูดแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว เพราะงั้นมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไร ในช่วงครึ่งหลังผมว่าพวกเราทำได้ดีมาก แต่ก็ยังไม่สามารถยิงประตูได้ สองนัดหลังสุดพวกเรามีโอกาสสวยๆ แต่ก็ไม่สามารถส่งบอลเข้าไปตุงตาข่ายได้เลย เพราะงั้นนี่ก็เป็นอีกปัญหา ต้องบอกว่านี่เป็น2เรื่องหลักเลยจริงๆ พวกเรารู้ว่าพวกเราจำเป็นจะต้องออกสตาร์ทให้เร็ว แต่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม พวกเราจ่ายบอลกันเสียง่ายๆ ส่งผลให้เป็นฟรีคิกตั้ง2ครั้ง แล้วจากนั้นคุณก็โดนลงโทษในการเล่นในลีกนี้ พูดถึงฟอร์มการเล่นในทีมตอนนี้ พวกเรากำลังหัวเสีย รู้สึกผิดหวัง แต่มันก็เกิดขึ้นได้ในโลกของฟุตบอล เรื่องหลักก็คือ คุณจะต้องรับมือกับมันให้ได้ เดี๋ยวพวกเราจะมีเกม FA ครับที่พวกเราจะต้องลงเล่นกับแอสตันวิลล่าในวันศุกร์นี้ จากนั้นก็เป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่จะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์หน้า เพราะงั้นพวกเราจำเป็นจะต้องกลับมาให้ได้โดยเร็ว เพราะช่วงหลายเกมหลังในแง่ของผลการแข่งขันนั้นมันยังไม่ดีพอ จอร์แดน แฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เจอร์เก้นคล็อปสู่ฮกฮาเซนฮุตเทิลวางมาเกมนี้มาได้เป็นอย่างดี เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของลิเวอร์พูลเคารพในงานของลาฟฮาเซนฮุตเทิลกุนซือคนเก่งของทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน ลิเวอร์พูลนั้นพลาดท่าบุกไปพ่ายแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตัน1-0ในเกมล่าสุด ซึ่งส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ของพวกเขา แต่เจอร์เก้นคล็อปก็ยืนยันว่าตัวเขานั้นให้ความเคารพในตัวของฮาเซนฮุตเทิลเป็นอย่างมาก ถ้าหากเรามีเวลามากกว่านี้พวกเราคงจะเป็นเพื่อนกันได้ แต่พวกเราอาศัยอยู่ไกลกันเหลือเกิน เจอร์เก้นคล็อปเริ่มกล่าว ผมเคารพงานของเขาอย่างมากเลยนะ ในเกมล่าสุดที่ผ่านมาเขาเตรียมตัวมาได้ดีมากๆ ผมอาจจะไม่ได้ชื่นชมเกมของพวกเขามากมายขนาดนั้น เพราะผมคิดว่าพวกเราควรจะทำได้ดีกว่านี้ และเกมน่าจะดูแตกต่างออกไป หากพวกเรามีโอกาสได้เจอกับเซาท์แฮมป์ตันอีกครั้ง เราจะต้องแสดงให้เห็นว่าพวกเราเล่นกันได้ดีกว่านี้ อย่างไรก็ตามจนกว่าจะไปถึงตอนนั้น พวกเรามีเกมให้ลงเล่นอีกเยอะ และระหว่างนี้เราจะต้องแสดงให้เห็นว่าพวกเราสามารถที่จะทำให้มันดีกว่าเกมที่ผ่านมาได้ เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ฮาเซนฮุตเทิลสุดตื้นตัน แข้งนักบุญสู้สุดใจอัดหงได้สำเร็จ ลาฟ ฮาเซนฮุตเทิลผู้จัดการทีมของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันสุดภูมิใจที่ลูกทีมสู้กันแบบถวายหัวในเกมที่พลิกเอาชนะลิเวอร์พูล1-0 ชี้แข้งทุกคนในทีมเล่นกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ เซาท์แฮมป์ตันนั้นกลับมาคว้าชัยชนะได้เป็นนัดแรกในรอบ 5 นัดหลังสุดหลังพวกเขาเปิดบ้านเชือดเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้1-0 จากประตูชัยของแดนนี่อิงที่สามารถยิงประตูทีมเก่าได้ตั้งแต่นาทีที่ 2 กุนซือชาวออสเตรียที่ถึงกับทรุดนั่งลงร้องไห้หลังจบเกมได้กล่าวว่า มันคงจะเป็นเพราะลมแรงที่ทำให้ผมต้องร้องไห้ในวันนี้ เมื่อคุณเห็นลูกทีมสู้แบบสุดกำลังนั่นก็ทำให้ผมภาคภูมิใจมากๆคุณจำเป็นจะต้องเล่นให้สมบูรณ์แบบสำหรับการเจอกับทีมอย่างลิเวอร์พูลและผมคิดว่าพวกเราทำได้แบบนั้นในเกมนี้ มันดูเหมือนกับว่าพวกเราอยู่ภายใต้ความกดดันมหาศาลและการตั้งรับรอบๆกรอบเขตโทษก็คือหัวใจสำคัญแต่พวกเขาก็พยายามต่อบอลกันเล่นเราทำในแนวทางที่ถูกต้องเพื่อป้องกันพวกเขา เกมนี้มันเป็นเกมที่ตึงเครียดมากๆเสียงของผมแทบจะไม่มีแล้วนักเตะทุกคนต่างก็เหนื่อยล้าคุณจำเป็นจะต้องเอาชนะทีมแบบนี้ให้ได้นักเตะเชื่อในสิ่งที่พวกเขาทำมันเป็นค่ำคืนที่สมบูรณ์แบบสำหรับทีมของพวกเรา ลาฟ ฮาเซนฮุตเทิลผู้จัดการทีมของเซาท์แฮมป์ตันให้สัมภาษณ์ ฟอร์มห่วยจริงสื่อเผยเทรนต์ทำสถิติสุดแย่ในเกมแพ้เซาท์แฮมป์ตัน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาคนดังของลิเวอร์พูลสร้างสถิติสุดแย่ในเกมที่แพ้เซาท์แฮมป์ตันด้วยการจ่ายบอลพลาดเองจนทำให้ทีมเสียบอลมากถึง 38 ครั้งส่งผลให้เขากลายเป็นนักเตะที่ทำพลาดมากที่สุดของพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้ขณะเดียวกันแนวรุกของลิเวอร์พูลก็ยังต้องรอจนถึงนาทีที่ 75 กว่าที่จะสามารถยิงตรงกรอบได้เป็นครั้งแรก เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาของลิเวอร์พูลสร้างสถิติเป็นนักเตะที่จ่ายบอลพลาดเองจนทำให้ทีมเสียบอลต่อหนึ่งเกมมากที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้แล้วหลังจากที่ทำแบบนั้นไปถึง 38 ครั้งระหว่างเกมที่ต้นสังกัดของเขาออกไปแพ้ต่อเซาท์แฮมป์ตัน1-0 ตามสถิติที่ถูกบันทึกไว้ของสกายสปอร์ตสื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นั้นถูกตำหนิว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ตั้งแต่การลงเล่นนัดแรกของปี 2021 เพราะว่าตัวเขาไม่สามารถตัดลูกฟรีคิกที่เจมส์วอร์ดพาวผ่านบอลให้กับแดนนี่อิงได้ก่อนที่แดนนี่อิงจะทำประตูให้กับทีมเจ้าถิ่นตั้งแต่นาทีที่ 2 โดยแบ็คขวาชาวอังกฤษนั้นยังผ่านบอลได้ไม่ดีเท่าที่ควรในหลายจังหวะอีกด้วย โดยจนถึงปัจจุบันนี้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เองก็ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้แบบต่อเนื่อง เหมือนอย่างฤดูกาลที่ผ่านๆมาได้เลย หลังจากที่ในฤดูกาลนี้ เจ้าตัวเพิ่งจะทำแอสซิสต์ในลีกไปได้เพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้น โดยเกิดขึ้นในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอล 3-1 เมื่อวันที่ 28 กันยายน และวันที่ต้นสังกัดถล่มคริสตัลพาเลซได้ 7-0 เมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันนั้น แนวรุกของลิเวอร์พูลเองยังทำผลงานได้อย่างย่ำแย่มากๆ ถึงขนาดที่ต้องรอจนกระทั่งนาทีที่ 75 กว่าที่จะมีจังหวะยิงประตูเข้ากรอบเป็นครั้งแรกของเกมอีกด้วย ขณะเดียวกันนี่ก็ยังเป็นครั้งที่ 2 เท่านั้น ที่หงส์แดงในยุคของเจอร์เก้นคล็อปทำประตูในลีกไม่ได้ 2 เกมติดต่อกัน โดยหนแรกเกิดขึ้นในเกมที่พวกเขาเสมอกับสโต๊กซิตี้ 0-0 เมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนปี 2018 ต่อด้วยการพ่ายแพ้ต่อเชลซี 0-1 เมื่อตอนต้นเดือนพฤษภาคมของปีเดียวกัน แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าฟอร์มการเล่นของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นั้น ดรอปลงไปจาก 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาหรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ